สวัสดีค่ะ ร้านทอเจริญแทรกเตอร์ค่ะ วันนี้ค่ะ หนูมีรถดัมนะคะ มารีวิว รถดัมกระบะดัมค่ะ กระบะคันนี้เป็นกระบะตอนเดียวนะคะ มิสสันค่ะ ฝาแดงนะคะ ลูกค้า คันนี้จดทะเบียนปี สามสิบหก สองพันห้าร้อยสามสิบหก ค่ะ เอกสารเล่มชุดโอนครบค่ะ เครื่องดีค่ะ แล้วก็พวงมาลัย power ติดดัมเรียบร้อยค่ะ รถพร้อมใช้งานค่ะ ยางดีสี่เส้นนะคะ ราคาคันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าท่านใดที่อยากดูรถนะคะ ก็โทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หก ห้า สาม ค่ะ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หก ห้า สาม ค่ะ รถสภาพพร้อมใช้งานค่ะ ลูกค้าเสริมแหนบแล้วนะคะ เสริมแหนบในใบ แต่ว่า เอ่อ ติดดัมยังไม่ ยังไม่เสริมลงในใบนะคะ ก็ถ้าลูกค้าสนใจก็ราคาต่อรองได้ค่ะ ร้านตั้งอยู่อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามค่ะ รถพร้อมใช้เพราะว่าแบตหนูก็เปลี่ยนให้ใหม่แล้ว พวงมาลัย power เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวไปรีวิวให้ดูค่ะว่าการใช้งานรถสตาร์ทติดไหม หรือว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปสตาร์ทให้ดูค่ะสภาพการใช้งานขึ้นลงปกติค่ะ รถไม่โทรมด้วยนะคะ รถพร้อมใช้เลย ราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็โทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หก ห้า สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หก ห้า สาม ค่ะ พวงมาลัย power เรียบร้อยค่ะ เล่มชุดโอนครบนะคะ ทางร้านเรามีเล่มชุดโอนให้ครบค่ะ เรียบร้อยนะคะ จดทะเบียนปีสามเก้าค่ะลูกค้า จดทะเบียนปีสามเก้านะคะ รถพร้อมใช้งาน ยางดีสี่เส้น รถดำกระบะดำนิสสัน ฝาแดง นิสสันฝาแดงหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทค่ะ รถตั้งอยู่อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคามค่ะ มาต่อรองหน้างานได้นะคะ แบตตัวนี้หนูเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ เปลี่ยนเป็นก้อนใหม่เลย ค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็โทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หก ห้า สาม ค่ะ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หก ห้า สาม ราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ราคาต่อรองได้หน้างานค่ะ ร้านตั้งอยู่อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม ติดถนนสี่เลน เส้นวาปีร้อยเอ็ดค่ะ ห่างจากร้อยเอ็ด ยี่สิบเจ็ด กิโลค่ะ